ขาบวม ทั้งสองตัว ผมไม่มั่นใจว่าเขาเป็นโรคอะไรกำลังหาข้อมูลอยู่ แต่เบื้องต้นก็ ให้กินกล้วย แล้วก็ไปนอนในที่ไม่มียุงกัด แล้วก็ไม่ให้ลงในน้ำ ไอ้ ไอ้ขาวตัวเล็กก็เป็นรอบสองแล้ว แต่เที่ยวนี้ขาบวม เที่ยวก่อนนั้นนอนตรม แต่กินได้ ถึงขากระเปรกกระเปรกไอ้ตัวมันเหมือนมีโดน กัด หรือว่ามีแผลอยู่สองแผลที่ขา เหมือนไอ้ไอ้ไอ้ยักษ์ก็เหมือนกัน ตอนนั้นก็มี โดนกัด แล้วก็แผลเปื่อย ผมใส่ยาสีม่วงให้ ก็ดีขึ้น กินได้ขึ้น รู้สึกน้ำตัว น้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้น ก็ รักษากันไป ก็ประสบการณ์ครับ เผื่อว่าท่านใดมีคำแนะนำก็รบกวนช่วยบอกด้วยนะครับ สองตัวนี้ป่วย ห่านป่วยครับ สวัสดีครับ มีความสุขมากๆครับ